สวัสดีจ้าพี่น้องเจอกันกับแพรวค่ะ ครัวหญิงแพรววันนี้นะคะ เสนอเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่ค่ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะ ปรุงมาแล้วนะคะมื้อนี้แพรวเฮ็ดเป็นน่องสิเด้ไก่บ้านมาจ้าอยากกินแบบ เหนียวเหนียวอืมมีลูกชิ้นนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมคือเก่าจ้าเป็นเส้นเล็กนะคะ อืม ผักกับก็มี ผักโหระพาค่ะผักหอม แล้วก็ ไอโฟน สิบสาม นะคะ แล้วก็มีแคบหมูจ้าพี่น้อง โอ้น้ำลายแตก ก่อนสิไปชมแพรวกินแซ่บๆ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ให้ช่องครัวหญิงแพรวด้วยนะคะ เส้นบักหลายจ้ะ อืดคือเก่านั่นแหละ โซสิได้กินเนาะค่ะ ถ่ายโปก แล้วก็นั่นนี่โน่น ใส่พริกเผานำนะคะนี่ โอเคค่ะ โคเล่แล้วแล้ว อืม ปัว ปัวมากค่ะ อืม เมื่อวานนี้แพรวอัดคลิปสีคลิปเพี้ยนแฮงกล้องหน้าโทรศัพท์เนาะ คือสั่งจองกล้องไม่เคยได้คืออะไร เริ่มสิสูนแล้วเด้บัดนี้ อืม แซ่บ อืม อัดอยู่มุมนี้ขาวกว่า อยู่ในครัวมันเหลือง ไฟมันบ่ดี มันเป็นไฟแบบสีมัวๆนั่นแหม อือ อืม แซ่บ อืม เวลาแพรวเฮ็ด อั่น น้ำก๋วยเตี๋ยว แพรวมักใส่เห็ดหอม มันหอม อืม อืม ข้างย่อย เอ๊ะ <laughs> ดีดเข้าตา อร่อยมาก ลูกชิ้นนี่แพรวซื้อมานะคะ นี่ไม่ได้ทำเอง อืม อืม หวาน อืม ข้างหัวแล้ว เห็ดหอมค่ะ กินบ่หมด <laughs> รู้เลยว่ากินไม่หมดเพราะว่ามันเยอะ ร้อนเนาะ ร้อนกับเผ็ดมันบ่ได้กันเดะ ปากสิลวก อยากกินหอมหน่อยของไทยไหมจ๊ะ ไม่มี แพรวอยู่ไกลจากเมืองเติบหนึ่ง มันก็เลยหาของกินยากจักหน่อย หมาน้อยไปยืนเฝ้าพ่อเทิงหน้าต่าง เทิงหลังโซฟา แพรวได้ปิดม่านเพราะว่าแสงมันสะท้อน ต่อไปเราจะมาแฮ่นไก่บ้านกันนะคะ อืม พี่น้องจ๋า แพรวมัก texture ของไก่บ้านมากกว่าไก่เลี้ยงนะจ๊ะ มันความเหนียวมันพอดี มันได้ยำกึดกึด อ๋อ นกตาย แซ่บแรง สมอยาก ซดร้อนร้อนฝนตกตก อืม อืม โอ้ แซ่บจ้ะ กินก๋วยเตี๋ยวดู๋เลยจ้ะ คลิปแพรว <laughs> ฝนมืดมาแล้ว อืม มากินเนื้อไก่บ้าน ไปได้มาตัวหนึ่งร้อยกว่าบาท มีความรู้สึกว่า อุ๊ย มันใช่ อือ อุ๊ย คือเหนียวแท้บัด เสียงดูดนิ้ว ชนะเลิศบ่ อืมอืม อืม หมาน้อยยืนมองหน้าแม่ เจ้ามีธุระอันใด อืม ถั่วดินนี่หว่านลงเป็นเม็ดลงไปมันจั่งได้หยำ อืม อืม หอมโหระพา ปั๊ว อืม อืม เห็ดหอมค่ะ เห็ดหอมกับบ่หั่น อือหือ อืม อร่อย สามี เปิดเครื่องหยังบุ อืม อิ่มแล้วจ้ะบัดนี้ <laughs> ภูมิกินไหม ไก่
Kylling, er det kylling?
ชุกหลิงยะ
Hmm.
อือหือ สวัสดีครับ Hello. Say hello to everybody.
<sighs>
อืมพอแนก็ก่อน พอแล้วจ้ะบัดนี้ อิ่มแล้ว อย่าลืมนะคะ ชอบกะไลค์ถูกใจกะกดติดตามนะคะ สำหรับมื้อนี้แพรวขอตัวลาไปก่อนนะคะ